ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชื่นชอบในสไตล์ Vintage ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันสิ่งที่ผมสนใจให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้การถ่ายภาพของผมก็คงหนีไม่พ้นแนว Vintage ในที่ที่หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมรถคลาสสิกในกรุงเทพเลยทีเดียว ส่วนกล้องที่ผมจะใช้ก็มีหน้าตา Vintage อยู่ไม่เบา กล้องตัวนี้ก็คือกล้อง Fujifilm X20 เป็นกล้องที่เหมาะกับคอนเซปต์ของเรามากๆ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมแทม พศิน อัธยาตมวิทยาในรายการ Look@me Creative Happiness รายการถ่ายภาพเชิงสร้างสรรค์ที่จะพาคุณไปพบกับความสุขในการถ่ายภาพ สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Autovintage แถวอ่อนนุชนี่เอง เป็นสถานที่รับซื้อหรือว่าขายหรือว่าซ่อมหรือว่าให้เช่ารถคลาสสิกโบราณรวมถึงจำหน่ายอะไหล่ต่างๆด้วย ที่สำคัญนะครับที่นี่เปิดบริการมาตั้งแต่ปี 1975 นะฮะแล้วก็มีรถสวยๆให้เราชมกันมากมายเลย เรียกกันได้ว่าเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับที่นี่นอกจากรถคลาสสิกแล้วยังมีโมเดลรถคันเล็กๆอีกด้วย วันนี้ผมจะมีเทคนิคถ่ายภาพอะไรมาแบ่งปันกันมาชมกันครับ ส่วนกล้องที่ผมจะใช้ก็มีหน้าตา Vintage อยู่ไม่เบา กล้องตัวนี้ก็คือกล้อง Fujifilm X20 ลองดูหน้าตากล้องซะก่อน Vintage ไม่เบาเลยทีเดียว เป็นกล้องที่เหมาะกับคอนเซปต์ของเรามากๆ เพราะว่ากล้องตัวนี้สามารถทำการเปิดการทำงานกล้องที่ไม่ธรรมดาเหมือนกับกล้องทั่วไป โดยการหมุนเลนส์ซูมออกไป และเมื่อเปิดกล้องแล้วกล้องจะพร้อมใช้งานได้ภายใน 0.5 วินาที กล้อง Fujifilm X20 ซึ่งมีเซ็นเซอร์แบบ X-Trans ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ CMOS ขนาดถึง 12 ล้านพิกเซล และนอกจากนี้นะครับ กล้องตัวนี้ยังใช้ระบบ Auto Focus แบบ Hybrid ซึ่งมีทั้ง Phase Detect แล้วก็ Contrast Detect มีระบบประมวลผลแบบ EXR Processor 2 ซึ่งทำให้กล้องทำงานได้เร็วขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียว กล้องตัวนี้นะครับ มี Eye Sensor ตรงบริเวณ Viewfinder ซึ่งจะทำให้มันสามารถตัดภาพตรงหน้าจอ LCD ทำให้คุณประหยัดแบตได้ด้วย แล้วก็แสงจะไม่กวนตาเวลาคุณถ่ายผ่าน Viewfinder สามารถปรับรูรับแสงและ Speed Shutter ได้ที่ Dial 2 ตัวนี้ macro ได้ใกล้ถึง1เซนติเมตรด้วยโหมด Super Macro ของเลนส์ตัวนี้ก็ยังมีแฟลชเล็กในตัว อย่างสุดท้ายเลยที่ผมชอบมากเกี่ยวกับกล้องตัวนี้เลยก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยมีโหมดแต่งภาพต่างๆในกล้อง แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพซ้อน มีโหมดที่ชอบที่สุดเลยก็คือโหมดจำลองฟิล์มฟูจิสมัยก่อนนี่เอง อย่างวันนี้เรามาในสถานที่ที่มันคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้นะครับ มันก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่ากล้องที่หน้าตาคลาสสิก แล้วก็ได้ภาพที่ได้โทนสีคลาสสิกด้วย และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับนางแบบสาวสวย ซึ่งเป็นนางแบบต่างชาติเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายรูปเพื่อนผมคนนี้เนี่ยแหละนะครับ ด้วยโหมด ธรรมดาก่อนเราจะถ่ายรูปให้ดูว่าสีธรรมดาของกล้องตัวนี้เป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าโหมดที่ผมชอบมากก็คือจำลองสีฟิล์มแบบโบราณนะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค สำหรับตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนมาใช้ ฟิล์มขาวดำนะฮะ ก็ทำให้ได้ภาพที่ไม่มีสีนั่นเองภาพขาวดำ ตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายภาพขาวดำไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะเปลี่ยนเป็นจำลองฟิล์มอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพคนจะทำให้สีผิวดีนะครับ ลองมาดูกันว่าภาพจะได้เป็นยังไง
Okay, let's do this.
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคการถ่ายภาพในที่มืดโดยที่จะใช้แสงนะครับระบายไปบนตัววัตถุ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือโมเดลที่ได้จาก Autovintage คันนี้นะครับ ผมจะใช้โดยการเปิดชัตเตอร์นานประมาณ 2 วินาที แล้วก็ เวลามืดสนิทเนี่ยเราก็จะเอาไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ระบายลงไปบนตัวรถนะฮะ ตัวรถก็จะสว่างขึ้นมาก็จะเห็นเป็นแสงที่สวยงาม ซึ่งสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยมันก็พิเศษเพราะว่าเวลาถ่ายภาพในที่มืดนะครับ กล้องตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์จะไม่มี low pass filter ทำให้เวลาเราถ่ายภาพในที่มืดเนี่ย คุณภาพของไฟล์จะดีกว่า ภาพจะละเอียดกว่า แล้วก็มีสัญญาณรบกวนน้อยกว่านะครับ ลองมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้วิธีในการ ตั้ง ค่าให้ กดชัตเตอร์ให้ผมนะครับ เวลาผมกดชัตเตอร์ไปแล้ว 2 วินาที เขาถึงจะทำงาน แล้วก็ ผมก็จะเปิดไฟฉาย ในโทรศัพท์ นะครับ เปิดไฟฉายแล้ว ที่มาดูกัน เห็นไหมครับ ก็จะได้ภาพที่มีสีและแสงที่สวยงาม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากเลยสำหรับกล้องตัวเล็กๆนี้ก็คือ มีระบบถ่ายวิดีโอซึ่งเป็นวิดีโอแบบ HD ไฟล์ซึ่งมีความละเอียดสูงมาก แล้วก็ ถ่ายที่ความเร็วถึง 60 เฟรมต่อวินาที และหากคุณต้องการเร็วกว่านั้น คุณสามารถเลือกภาพให้ เล็กลง แล้วคุณจะได้ความเร็วถึง 250 เฟรมต่อวินาที ซึ่งเร็วมาก เรียกได้ว่าถ่ายกระสุนปืนเนี่ยหยุดกระสุนได้เลย ทีเดียวนะครับ แต่ว่า ผมไม่จำเป็นต้องใช้เฟรมเร็วๆหรอก ผมใช้เฟรมธรรมดาธรรมดา แต่ถ่ายคนที่ไม่ธรรมดาดีกว่าดีไหมฮะ ผมว่าความ Vintage ยังไงก็เป็นสไตล์ที่ไม่มีวันสูญหายไปไหน เพราะไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย สไตล์นี้ก็ยังอยู่ได้ และยังคงโชว์ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ ความเก่า ความคลาสสิก ความมีเสน่ห์ในตัวเอง ซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมชื่นชมและหลงใหลมากๆเลยครับ และกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่พาคุณไปพบกับความสนุกสนานในการถ่ายภาพในเชิงสร้างสรรค์อย่างมีสไตล์กับ Look@me Creative Happiness สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาถ่ายรูปกับนางแบบสุดสวยข้างหลังนี้เอง แล้วก็ใช้โหมดจำลองสีของฟิล์มต่างๆ จากกล้องตัวนี้ ซึ่งมีทั้งฟิล์มเวลเวียที่ให้สีสดนะครับ แล้วก็ฟิล์มโปรเวียที่ถ่ายผิวสีคนสวย แล้วก็มีฟิล์มขาวดำ ที่แน่นอนอยู่แล้วให้ภาพขาวดำนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีผมก็ชื่นชอบโมเดลรถของที่นี่มาก ผมก็เลยขอยืมกับทาง Autovintage เอามาถ่ายรูปหนึ่งรูปเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นเทคนิคในการใช้ไฟระบายแสงลงบนตัววัตถุ แล้วก็ทำให้ตัววัตถุดูน่าสนใจนะครับ
Look@me.